ช่วยกันลูกช่วยกัน ไม่มีใครช่วยเราได้เราพวกเราเองอยู่ด้วยกันเนี่ย ระวังหัวด้วย ระวังหัวแตก
เฮ้ย
30 วินาที 30 วินาทีเร่งแล้ว เร่งเลยสุดท้ายละ เร่งแล้วลูก 30 วินาที